ยี่แปดอันอะรู้ได้แพงอะ
โอเค สร้างเป็นรั้วแล้วกัน ข้างๆ ปั๊บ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 
แล้วเกาะที่ทำเกาะให้มันเหมือนกันแบบ original ทำไง
ก็ ถ้าเกิดจะทำต้นไม้ด้วยก็ต้องใช้ไอ้ที่ตัดขนแกะมาทำใบไม้อะก็ต้องไปหา แต่ว่ามันไม่มี ก็เราก็ต้องไปหาที่แผ่นดินใหญ่ ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย
อืมเขาเขาไม่มีกฎห้ามไม่ออกใช่ไหม
มีหรือเปล่าล่ะ
ไม่น่ามีนะ
รู้สึกว่า ไม่น่ามีหรอก ก็ต้องลองดู เดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนึง ถ้าเกิดไม่มีก็โอเค เคลียร์เลย
เขียวพง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อืมอะไรฮะโอเคแป๊บหนึ่ง
อืมครับ ก็ DMC เข้าไปแล้ว เราก็มาทำอะไรมันๆกันหน่อยอะฟืบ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 ปั๊บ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 
โอ้
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โกโทเกเนาะ
ปั๊บปั๊บ
เฮ้ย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 โชคดีไม่เอาวางวาง
เฮ้ยอะไรเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
โห
กำลังทำบ้านอยู่เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
เห็นเห็นแบบเต็มตาเมื่อกี้
<laughs>
โคตรรักเลย
ปั๊บเอ้ย วางผิด
แป๊บหนึ่ง
กด
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยอะไรเงี้ยเฮ้ยโอ้ย
เอ้ยไม่ได้ทำอยู่ตรงนี้
ไม่ทำบ้านเอง
กำลัง กำลังต่อไม้อยู่
<laughs> โคตรเนียนอะเออโคตรเนียนเลย
เออดวงจันทร์ขึ้นแล้วโอ๊ยตรงนี้ลืมไปมันเอเรียไม่ปลอดภัยไม่ได้ไม่ได้
แบบ
ปิด
ไฟปลอดภัยพุ่ง
มันเป็นเอเรียซอมบี้เกิดไม่ดีไม่ดีขัง
สวัสดีเพื่อไม่เอ้ย
ขังไว้เลย
อื
<laughs>
มอืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยตัว โอ้
headshot ทีนึง
ประตูบั๊กประตูบั๊กเป็นสีดำอะเออโอเค
บัก คอมกากเองเพื่อน
หายละ
ตัวเพลงของอาเบะ
เอ้ยเปิดเพลงเอ้ยทุบไว้แล้วมันจะเล่นได้ไงวะเนี่ย
จาระไนก็
โอ้ยของโปรดเลยสิ
เฮ้ยเฮ้ยเกียวตันเกิดแล้วล่ำเลย
เหลือภารเหลือภารกิจอะไรอีกดีสิ
อืมเอาที่ง่ายๆอะเนาะ
อืม
โยนเหล็กทิ้งไปซะ
เอาไงจะโยนอะไรล่ะ
พวกเหล็ก
มันมีเหล็กด้วยเหรอ
พวกเหล็กไง
เอางั้นเลยเหรอ
เออโยนไปเลย
เอ้ยมันน่าเสียดายนะเอามาขุดเอามาเอามาขุดหินให้มันเยอะๆกว่านี้ก่อนดีไหม
ไม่เสียดายหรอก ขุดทำไมเออขุดให้ใกล้พังค่อยโยนปะ
ขุดให้มันใกล้พังทำอะไรให้มันมีความคิดหน่อยสิ
ไอ้ชัวเอ้ย
ขุดไปขุดไป
ไอ้ยาลามแล้ว อาเบะเอ้ย
เมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยลองอัพคลิปดูคลิปสิบนาทีใช่ไหม
อืม
เวลาที่รออ่ะสองพันหนึ่งนาที
อืมเด็กกากเลย
เยอะกว่าคลิป เอช ดี ประมาณ เป็นเป็นร้อยเท่าอ่ะ
เด็กเขากากนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไฟติดไฟติดไฟติดโอ้ย
ไอ้นางโง่อ้า
เอา DMC ขุดไปเอาจอบไป
โอ้ไม่ขุดเว้ย
เรามันไม่กล้าก็ต้องให้อีกคนหนึ่งทำ
ปัด
เฮ้ยโอ้โหดูซอมบี้เกิดเป็น กิโล โอ้ มาละมาละแขกคนแรก
มีมีมีแมงมุมเกิดไหม
ไม่มีเลยมีแต่สเกลกับซอมบี้อาบิแล้วก็
โอ้
creeper แล้วต้นไม้ทำไมไม่เอามาปลูกวะเนี่ย
เขาปลูกเด็กโง่
นอนเออ
เออใจทิ้งกันดิ
ไม่ใช่ละ เรายังไม่นอนนอนไม่ได้
อืมอืมเอ้ยเอ้ยไฟไหม้
ไฟไหม้ เขาว่าไหม้นะ
เป็นไรวะ
ไฟอะไหม้อะ ป้าป้าป้ามาดูหน่อยครับ DMC ขุดด้วยความ ความอะไรวะ
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยว
เอ้ยไฟไหม้เอ้า
สร้างให้มันสวยงามกว่านี้หน่อย
สิบแปดก้อน
ป้าป้าโอเค
สิบเก้า
อุ้ย
ยี่สิบ
จมน้ำ
ยี่สิบเอ็ด
เออเรามาตกปลากันรอดีกว่า
อืม ยี่สิบสองตกปลาเผื่อแล้ว ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
จอบใกล้พังแล้ว
อีกนาน
ป๊าบตกปลาฟึบอืมเอา
เครียดขุดว่ะ
ผิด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 
เครียดขุดแล้วต้องเอาทิ้งก่อน
อ่ะ ฮะเดี๋ยวขุดเองเอาตกเป็ดตกปลาไปตกไปแลกเปลี่ยนฟึบ
อืม
แล้วทำไมตูไม่ได้วะเนี่ยทำไม เอาไป
อืมฉลาดฉลาดอ้าวเก็บไม่ได้
ขุด ฟ้าบ
ตกปลา
ฟ้าบแล้วมาตกเลยตรงนี้วะเนี่ย
เลย
ไม่ใช่ละ ตกปลาในลาวา
ก็เราเทพเนาะ โอ้มันทำโคตรสั้นเลย
ขยายดิถ้าเกิดจะขยายอะ
เขียนว่าผล
เอ้ยเดี๋ยวเรามีเครื่องปั๊มน้ำไหมเนี่ย
ไม่มี
นี่ไงที่
ตอนนี้ตอนที่ที่ปลูกข้าวไง
ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยปั๊มเออที่บุกเข้าก็ปั๊มได้เนาะลืมไป
ตรงนี้ไม่ดีมันจะมันจะน้ำมันจะไหลตลอด
เออมันมัน น้ำมันจะยุบลงไป
มันกาก
อืม
มันกากอมิโก้อะ ควรเลย
รู้สึกว่าเริ่มขี้เกียจขุดแล้วว่ะ
ตายซะ
เอาสักยี่สิบอันแล้วก็โยนเลยแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ใช่ป่ะ
เหลือภารกิจอะไรอีกไหมที่ว่าง่ายๆเฮ้ย
อืม
โอ้ขุดตกลงไป เดี๋ยว
อ่า ง่ายสุดแล้วเนี่ย
แก้ก่อน โอเค
ทำ ทำทำทำ
ทำขนแกะแต่ไม่มีแมงมุมเข้าใจไหม
ฆ่าเดอร์แมนซะ
คิว Enderman ภารกิจที่สิบเก้าเลยนะ
โผล่จะโผล่นะ
มันรู้สึก
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมเกิดแมงมุมเกิด
เอ้ย งั้นโยน iron ไอ้ขวานลงไปเลยนะ
ขวาบ้านที่คุณเห็น
เออที่คุณหิน เอ้ยแต่มันยังไม่กล้าโยนลงไป
มา
เก็บไว้ก่อนดีกว่า ต้องเก็บไว้
เอานี่ไงเรามี Ender เรามีลูกแก้ว Enderman นี่
อ๋อหรือเราว่าเราคิวไปแล้วนี่
เออเคยคิวนี่หว่า
ไม่รู้ดิ
อ่าใช้เลยกัน
กินตามแมงมุมเล่น
อุ๊อืมอ่าใช้ใช้เสร็จแล้ว
เฮ้ย กินเยแมงมุมแล้วเลือดลด เอ้ยกินตามแมงมุมแล้วติดพิษเฮ้ยเก็บของก่อนที่จะตาย
ติดพิษ
เออมันก็ลดแป๊บเดียวนี่หว่า
เออโตโต้เออใช้แล้วเรียบร้อยใส่ภารกิจยี่สิบแล้ว
โอ๊ย อะไร
Enderman เราฆ่าแล้วถึงฆ่าอย่างนั้นนะ
แล้วก็โยนไอ้ Ender Pearl ไปใช่ไหม Ender
ใช้แล้วโยนแล้วโยนแล้วเมื่อกี้
อ่าโอเคโอเค เสร็จไปเรียบร้อยสองภารกิจ
โอเค
ก็เหลืออะไรอีก
เป็น เราเหลือ
ป๊าบ
เหลือสิบเจ็ดทำสถิติใหม่ creeper เอาเสร็จแล้วนี่หว่าเจอ creeper เบิร์ดใส่เออเนาะ
นี่ไง
creeper เบิร์ดใส่แล้วจบแล้ว
หวัดดี creeper
อย่าเปิดนะกำลังอ่านอ่านอยู่ สร้างเกาะสักดวงป่ะสร้างเกาะหิน
เกาะหินเหรอแต่
ดาวหิน
เราไม่มีหินนะ
ดาวหิน หินมีเต็มเลย
มีเต็มเหรอ มีกี่ชุด
ไม่รู้ดิ
สร้างให้เหมือนดาวเก่าหรือเปล่า
ไม่ไม่ดาวสักดวงตามใจตัวเอง
เอาดาวบล็อกเดียวเลยไหมล่ะ
โอ้ ให้ใหญ่ๆหน่อยเหมือนที่เราทำน่ะเฮ้ย
โอเค เดี๋ยว
แล้วก็อืมสร้างกับดัก
สร้าง
monster
สร้างดาวสักดวงให้เหมือนสกายบล็อกกันไหม แต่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 ใช้
เออไม่เดียว
wooden plank ทำ
อืม ไม่ดีอะ
<laughs>
สร้างดาววงกลมวงกลมว่ามีต้นไม้โผล่สี่ด้านนี่ไง
โอเค งั้นเดี๋ยว
ต่อไปต้นไม้เป็นพื้นแพงแทน
เอาตรงไหน เอาตรงไหน
อืม
เอาตรง
บนบ้านเลยกันเท่ดี
ตรงตรงนี้เลย
บนบ้านเท่ดี
เอาบนนี้เลยเหรอ
บนบ้านเลยเท่ดี
โอเค โอเค ก็ดี
จากการปีนขึ้นไปไอ้นางโง่
ปาบ
เร็วๆทำทางมาขึ้นไปถ้าขุดอะไรอย่างงี้
เอาขึ้นไป
เออไอ้นางโง่
เอา wooden plank ไปจำนวนหนึ่ง ขึ้น
เอาแบบ เกาะเป็นหิน ลำต้นไม้ใช้ วูดแพงเป็นใบ
โอเค
เท่เท่นะเท่ดี
เอ่อ เดี๋ยวต้องสร้างขึ้นไปก่อนสินะ
ให้ อืม
เพราะตรงนี้มันเป็นครึ่งบล็อก เออเต็มบล็อกเนี่ยวะ
ให้มันสูงสัก
พอไหม
สิบพอ
พอไหม
ให้มันสูงสิบกว้างห้าเออพอพอพอละพอละ
พอไหม เอ่อสูงสัก
สิบ
กว้าง เดี๋ยว
กว้างห้าสักห้าให้มันเหมือนดาวให้แบบให้เป็นวงกลมอ่ะเออสัดส่วนให้เดียว
หนึ่ง เออ เข้าใจ เข้าใจ น่าจะ
เฮ้ยอย่าวางอย่าวางที่กันน้ำให้เราต้องวางน้ำไปแบบวางบล็อกแบบโหดๆด้วย ใช่ไหมล่ะ
เออ แป๊บนึงนะ ทำนี้อยู่
wooden plank หมด
อุ๊ย
wooden plank หมด
วางผิด วางผิด รู้สึกว่าหินจะไม่พอนะ
เดี๋ยว หินโพ่ง <gasps>
โอเค หนึ่งสองสามสี่เอ้ยสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
โตโต้ใจร้าย นี่ซอมบิกสิบหกอันแล้ว เฮ้ย
โอเค
แม่